เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงจวินเหลยก็เป็นนักจิตวิทยาขั้นสองไม่คิดว่า มีแรงสู้กลับไป เข้าไปซะรีบฆ่าจวินจิ๋ว ครั้งนี้ต้องเข้าไปช่วยเด็กคนนั้นไหมนะ เจ้ามัวยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ แม่เจ้า ทำความเคารพเจ้านาย ข้าให้เจ้าไปปกป้องนางมายืนชมอะไรอยู่ข้างๆนี่ ปกโอ้ย ข้าไม่ทันได้เข้าไปช่วย ช่างเถอะ ยังไม่ต้องทำอะไรขังจวนจวินเอาไว้ไม่ว่าคนตายหรือคนเป็นก็ห้ามออกไป ก็รับ เซียวจิวเอ๋อครั้งนี้จะต้องให้ข้าช่วยสินะ <laughs> พรว เร็วรวดเร็วมากเป็นไปได้ยังไง ไหนบอกกวินจิ๋วเป็นของไร้ค่ายังไงล่ะ เจ้าสลบไปดีๆไม่ได้หรอทำไมต้องให้ข้าเป็นปีศาจจวินเจ้ากล้า มีอะไรที่ข้าไม่กล้าเหรอพวะ ไต่เท้าจวินเลยไต่เท้าจวินเลยจวินหวานเอ๋อจวินเหลยเทียน พวกเจ้ายังมีไพ่ตายอะไรอีกรีบออกมาซะ เจ้าอย่าดีใจไปหน่อยเลยข้าเจ้าได้ง่ายได้ ฟุบ เอ๊ะ ฮะหายไป ลมปราณของข้าหายไปแล้ว <laughs> จูจูพวกเจ้าไม่รู้อะไรเลยหรือ ดูสิ หมอกขึ้นมาแล้ว นั่นมันหมอกพิษ <coughs> เป็นไปไม่ได้ปีลั่วจับตาดูนางตลอด นางจะวางยาพิษพวกเราได้ยังไง ปีลั่วงั้นเหรอ ปีลั่วเจ้าเอายาละลายศพเม็ดนี้ให้พวกเขากินซะ <laughs> เจ้ากะคุณหนูจิ๋ว อย่างที่ท่านเห็นปินลั่วเป็นคนของข้าไปแล้วข้าเป็นคนสั่งให้นางวางยาพิษในน้ำเอง ถ้าได้ถูกพิษของหมอกพิษนี้ จะทำให้พลังจิตวิญญาณสลายหายไป แน่นอนว่าข้ากินยาแก้พิษเรียบร้อยแล้วทำไมถึงเป็นเช่นนี้ กลืนมันลงไปซะ จวินจิ๋วจะเอาอะไรข้ากิน ห้องเรียนของหมอจวินมันเป็นยาที่สามารถฆ่าคนได้จริงๆนะผลงานที่บ้านยาชั้นดียาละลายศพยาที่มีพิษในโลกทำมาจากเลือดตะขาบหนอน พิษราคาแพงใช้เวลาในการปรุงยา49วันถึงจะสำเร็จ หลังจากใช้มันก็จะทำให้เนื้อมนุษย์เน่าตายภายใน7วันทั้งน่าเกลียดแล้วก็น่ากลัว ว่าไงนะจวินจิ๋วเจ้ากล้าฆ่าพวกเรานายหญิงไม่มีทางไว้ชีวิตเจ้าแน่ อ้อ เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวคนของนายหญิงเจ้างั้นหรือ นี่คือยาชะลอการละลายศพ ข้าจะให้พวกเจ้าคนใดคนหนึ่งรีบกลับไปเมืองหลวงภายในครึ่งเดือน ไปบอกพวกเขาว่าข้าจวินจิ๋วจะกลับไป เจ้ากล้ากลับไปยังจวนนั่นอีกหรือ ทำไมข้าจะไม่กล้าล่ะ นี่ไม่ใช่การร้องขอนะ แต่นี่คือการแจ้งให้ทราบ แล้วตอนนี้ใครจะเป็นคนไปล่ะ ข้าเอง วาน เจ้า ท่านพ่อ ข้าไม่ใช่ ข้ายังเป็นสาว ข้าจะตายไม่ได้ ท่านพ่อถึงยังไงท่านก็จะมีชีวิตอยู่ไม่นานแล้ว มอบโอกาสนี้ให้ข้าเถอะนะเจ้าคะ ไม่อยากให้ท่านเดินทางไปอย่างยากลำบาก ท่านไม่ต้องห่วง ข้าจะต้อง นี่ ในเมื่อเลือกกันเสร็จแล้ว ยังไม่ไสหัวไปอีก ท่านพ่อดูแลตัวเองให้ดีนะ วาน จวินจิ๋ว <laughs> ก็เพียงแค่ได้ยาแก้พิษของยานี้ข้าจะไม่มีทางไว้ชีวิตเจ้าแน่ บนโลกนี้ยังมีเด็กที่ไม่เคยเจอหน้าพ่อแม่ และก็ยังมีลูกที่ทิ้งพ่อแม่ จวินเหลยเทียน ลูกสาวท่านทิ้งท่านไปแล้วนะ จวินจิ๋ว โอ้ยข้าเวียนหัว แต่แกนี่กล้าแกล้งเวียนหัวงั้นหรือ <laughs> แปะแปะ มาหูเย่ ท่านมาได้ยังไง เสี่ยวจิวเอ๋อแสดงละครได้เยี่ยมเช่นนี้ จะขาดข้าไปได้ยังไง ฟุบ อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวข้า พวกเราไม่ได้สนิทกัน อ้อ ไม่สนิทกันงั้นเหรอ <laughs> งั้นตามเสี่ยวจิวเอ๋อแล้ว ทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าสนิทกันล่ะ น่ากลัวมาก พลังรุนแรงมาก หมอกพิษไม่เป็นผลกับโมหูเย่ สงสัยพลังของเขาแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้ พวกเราจูบก็จูบกันมาแล้ว กอดก็กอดกันมาแล้ว หรือว่าจะต้องนอนด้วยกันถึงจะเรียกว่าสนิทกัน คนผู้นี้ไร้ยางอายจริงๆ กล้าทำเรื่องทุเรศกับเจ้านายอย่างยังโจงแจ้งพูด หากเซียวจิวเอ๋ออยากแล้วก็ข้าจะทำให้เจ้าพอใจเองแน่นอน <laughs> สรรพสิ่งล้วนเป็นไปตามธรรมชาติก็ดีแล้ว คืนนี้ข้ามีเวลา งั้นเราปรำปัมปัมปรำปัมปัมกันเถอะ อย่ามาทำตัวเป็นสีน้ำตาลติดหนึบ วิธีที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องมาสนใจเขา <laughs> ปีศาจร้ายตนนี้ทำไมต้องตามข้ามาด้วย <laughs> ยังแกล้งเป็นลมอยู่อีกเหรอ ฟุบอายเจ็บเจ็บ อายเจ็บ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  ใครบอกให้ท่านเป็นน้ำตาลติดหนึบ คิดว่าข้าจะสู้ท่านไม่ได้หรือไง เสี่ยวจิวเอ๋อเก่งมาก ลุกขึ้น นำทางข้าไป จวินเหลยเทียน ข้ารู้ว่าท่านมีคลังสมบัติไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียว หากท่านยังกล้าโกหกข้าแล้วก็ ถ้าขาดไปแค่ที่เดียวข้าจะตัดมือท่าน ไม่นะข้าจะโกหกใครได้ข้าไม่กล้าโกหกเจ้าหรอก พี่สะใภ้คุณหนูจิ๋วข้าจะพาเจ้าไปที่คลังสมบัติเจ้าห้ามข้าก็เด็ดขาด พริงว้าวว้าว ถึงแม้ว่าสมบัติในคลังสมบัติจะมีไม่มากแต่ก็ยังมีชิ้นส่วนสมบัติสวรรค์หลายอย่าง คงพอที่จะทำให้ข้าชำระล้างไขกระดูกเปิดเส้นเลือดปรุงยาต้านให้กลายเป็นนักจิตวิญญาณได้ เสี่ยวจิวเอ๋อสุดท้ายเจ้าแค่อยากจะขังพวกเขางั้นหรือไม่คิดจะฆ่าพวกเขาเลยหรือไง หากเจ้ากลัวว่ามือของเจ้าจะเปื้อนเลือดให้ข้าทำแทนเจ้าก็ได้นะ <laughs> ฆ่าพวกเขางั้นเหรอ นั่นคงเป็นการเอาเปรียบพวกเขามากเกินไปแล้ว ยังไงก็ต้องให้พวกเขาได้ลิ้มรสชาติของยาละลายศพของข้าแล้วค่อยตายสิอย่าให้ยาที่ข้าทำมันเปล่าประโยชน์ เซียวจิวเอ๋อนี่ฉลาดจริงๆมีเหตุผลนะ ท่านคิดว่าจะอยู่ห้องข้าอีกนานแค่ไหน ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วข้าอยากจะพักผ่อนท่านออกไปได้หรือยัง ก็ได้งั้นข้าจะไปพักอยู่ห้องข้างๆก็แล้วกัน จะว่าไปถ้าเอาผนังนั่นออกไปนั่นก็แสดงว่าเรานอนห้องเดียวกันแล้วว่าไงนะ งั้นข้าไปนอนแล้วนะเตียวจิวเอ๋อรีบไปพักผ่อนเถอะ มาหูเย่ ยาต้มนี้ทำอย่างพิเศษเพื่อร่างกายนี้น่าจะเข้ากับร่างกายนี้ได้ เพื่อการที่จะกระตุ้นร่างกายนี้ให้ใช้งานได้อย่างเต็มที่ล้างไขกระดูกได้อย่างสมบูรณ์แบบ วันนี้ข้าจะต้องฝึกฝนให้กลายเป็นนักจิตวิญญาณให้ได้เจ้านาย ไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วงไม่นานก็จะเสร็จแล้ว ฟุบ โอ๊ย ฟุบ ฟิว โอ๊ย <coughs> เจ้านาย กลิ่นคาวเลือด หยุดก่อนท่านเข้าไปไม่ได้นะเจ้าคะ ฟุบ เอ้า ไปไหนแล้ว เสี่ยวจิวเอ๋อ ฟุบเฮ้เมียวนางกำลังบังคับตัวเองให้ชำระล้างไขกระดูกกันเหรอ มั่วซั่ว พุ่มเพียง เมียว ห้ามเข้าใกล้เจ้านายนะเมียว ข้าจะปกป้องเจ้านายให้ดี เมียว <laughs> เออ น่ากลัวเมียว ช่างมันเถอะ เซียวจิวเอ๋อชอบแมวตัวนี้มาก ถ้าจะชำระล้างไขกระดูกให้สำเร็จ ก็ต้องเปลี่ยนกระดูก ถ้าหากเจ้าล้มเหลวก็จะต้องเป็นอันตรายถึงชีวิต เส้นชีพจรของเซียวจิวเอ๋ออุดตัน และแห้งไม่มีทางบำเพ็ญเพียรได้ ดังนั้นจึงต้องชำระล้างไขกระดูก มันอันตรายต่อชีวิต และก็จะได้กลายเป็นนักจิตวิญญาณงั้นสินะ <laughs> ถ้าหากเจ้าบอกข้าว่านี่คือสิ่งที่เจ้าปรารถนา ถึงมันจะยากมากแค่ไหน ข้าก็จะหาวิธีที่ปลอดภัยให้กับเจ้า ทำไมทุกปัญหาเจ้าต้องจัดการมันคนเดียวด้วย ไม่เคยพึ่งพาข้าเลย พวกเซียวจิวเอ๋อ ไม่ว่าตัวเจ้าเองหรือจิตวิญญาณของเจ้าต่างก็เป็นของข้า ข้าไม่อนุญาตให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเจ้า ยาต้มนี้ ก็แค่ท่าทีธรรมดาพอกลายเป็นปีศาจร้ายตนนี้ทำไมดูทรงพลังมากเช่นนี้นะ ยาต้มนี้ไม่ใช่ยาธรรมดา ข้างในเต็มไปด้วยพลังบริสุทธิ์ ทั้งบริสุทธิ์แข็งแกร่งและรุนแรง เป็นเช่นนี้นี่เอง สามารถฝึกฝนร่างกายเซียวจิวเอ๋อ ยาที่รุนแรงเช่นนี้ถึงจะมีผลในการชำระล้างไขกระดูกได้ แต่ความทรมานที่อยู่ภายใน หากไม่มีใครได้สัมผัสมันด้วยตนเอง ก็คงยากที่จะเข้าใจ ขอเพียงแค่เซียวจิวเอ๋อผ่านมันไปให้ได้ ก็จะสามารถเปลี่ยนกระดูกพลิกโฉมพรสวรรค์ คนที่สามารถผลิตยาที่สามารถชำระล้างไขกระดูกได้ในโลกนี้มีเพียงแค่3คน ยาต้มนี้เป็นยาต้มที่ดีมาก เซียวจิวเอ๋อไปเอามันมาจากไหนกันนะ แต่ยาต้มนี้คุณภาพดีกว่าที่3คนนั่นเป็นคนผลิตยิ่งนัก ยาต้มนี้เจ้านายของข้าเป็นคนทำเอง เก่งไหมล่ะ เป็นคนทำเองเหรอ <laughs> เซียวจิวเอ๋อนี่ความลับเยอะจริงๆ ยิ่งทำให้ข้าอยากรู้แล้วสิ แต่ว่าข้ามีความอดทนพอ ค่อยๆรู้ความลับของเจ้าไปทีละขั้น ฝึก เปลี่ยนแต่กระดูกสำเร็จ ตอนนี้ร่างกายได้เป็นนักจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้ว เวียนหัว แย่แล้ว เมื่อกี้ตอนที่ชำระล้างไขกระดูกคงจะใช้แรงเยอะเกินไป ฟุบ โม หูเย่